สวัสดีครับ สืบเนื่องจากที่กระทรวงสาธารณโดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณได้มอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการที่จะดึงเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งกระผมนายสมบูรณ์ธรรมลังกาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการตามโครงการ Chance พาน้องกลับห้องเรียน ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยให้มีการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไซต์ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีรายละเอียดนะครับการขับเคลื่อนการดำเนินการโปรดติดตามในโอกาสต่อไปครับขอขอบคุณมากครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อนักเรียน ทำให้ได้เรียนไม่เต็มที่ มีการเปิดปิดเรียนบ่อยครั้ง จากการพบการติดเชื้อในกลุ่มนักเรียนในโรงเรียน ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มอยู่ในช่วงคลี่คลาย จึงมีความพร้อมที่จะนำนักเรียนกลับเข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างเต็มที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มที่ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา เพื่อดูแลผู้เรียนอย่างใกล้ชิด ส่งเสริม พัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ การสร้างการรับรู้ความเข้าใจ ก่อนเปิดภาคเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ดำเนินการประชุมผู้บริหารและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการรับรู้ในการดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยโรงเรียนวางแผนการดำเนินงานให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ด้วยการประชุมสร้างความเข้าใจแก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ปกครองในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารภายในโรงเรียน การกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การดำเนินงานตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรณีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนประเมินตนเองในระบบไทยสต็อปโควิด พลัส จำนวน สี่สิบสี่ ข้อ ทุกโรงเรียนมีผลการประเมินผ่านในระดับสีเขียว ได้จัดทำมาตรการและแนวทางในการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา รวมถึงจัดทำแผนเผชิญเหตุตามมาตรการป้องกันของสถานศึกษา กรณีพบผู้ติดเชื้อหรือพบว่ามีนักเรียน ครู หรือบุคลากรทางการศึกษามีความเสี่ยงสูง สถานศึกษาได้เตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ กรณีโรงเรียนเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ตามปกติ โรงเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้ง หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวด การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ โดยการประสานความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันสื่อสาร ประชาสัมพันธ์แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีทักษะความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น ประสานผู้ประกอบการรถรับส่ง ในการจัดทำมาตรการการจัดการด้านความสะอาด การรับส่งนักเรียน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ โดยให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การติดตามและรายงานผล โรงเรียนต้องประเมินความเสี่ยงของครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และคนในครอบครัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไทยเซฟไทย กรณีพบผู้ติดเชื้อในโรงเรียน ต้องรายงานข้อมูลรายวันผ่านโปรแกรมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด ของกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้พัฒนาโปรแกรม Student Smart System หรือ สาม เอส ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และข้อมูลนักเรียน สามารถติดตาม ตรวจสอบ เข้าถึงได้สะดวก รวดเร็ว สามารถใช้ในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทั่วถึงเป็นรายบุคคล ได้กำกับติดตาม นิเทศ ให้กำลังใจ และให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน การติดตามของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย หลังจากเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย นำโดยนายภาสเดชบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ซึ่งทุกโรงเรียนมีความพร้อม และจัดการศึกษาในรูปแบบผสมผสานอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างแท้จริง
ครับ จากการนำเสนอการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งนะครับภายใต้การพาน้องกลับเข้าสู่ห้องเรียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจและมีความสำคัญอย่างยิ่งดังนั้น การดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ จากทั้งผู้บริหารในสถานศึกษาคณะคุณครู ตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ และสามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนนะครับ ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ขอขอบพระคุณมากครับ